สวัสดีพี่น้องมองนี่เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อเบิ่งพี่น้อง โอ้ยแสบในบ้านนะ <laughs> ตัวแสบในบ้าน ใหญ่ที่สุด แมวหมานี่ไม่ให้เลยต้องมาอยู่ใกล้ <laughs> ไอ้จี๊ดรีบวิ่งเลยกลัว มาลิสมาลิสจิกทีหนึ่งไม่ใช่มันก็ ขาขาดเลยเหรออืม อืมตัวแสบในบ้านไป ฮัลโหลแบโอ้โหย มาเกาอะไรอยู่นี่ นะ
Du bist wieder schmutzig heute, ne? Bist du wieder schmutzig, ne? Bist du heute wieder schmutzig geworden?
ไอแดงไม่มาเหรอวันนี้ฮะ
Ja, hol dir dein, ne?
ไอแดง มันไม่มาเหรอ
Hol dein Freund heute, ne?
วันนี้
Hol denn heute dein Freund da, ne?
มันมาไม่ทันเจ้าของปิด
Hol denn heute dein Freund, ne?
บ้านก่อน <laughs> เจ้าของบอกว่าไม่ให้มา
Oh, oh,
อ
oh, oh ja, nichts weggeben, hey.
ื ม <laughs> กัดไว้เด้พี่น้องนี่
Bist der Lauser, du, hm? Der Lauser, ne?
กัดกัด ไว้ให้เฮาไม่เล่นถ้าเฮาบ่
Der Lauser, ne? Mm.
เล่นทันได้เล่นน้ำนี่มันกัดเฮาไว้เด้ <laughs> บ่ธรรมดา กัดอัน กัดไว้ให้เล่นนะ ถ้าเฮาย่างไปบ่ทันได้สนใจนี่กัดไว้เด้ <laughs> บ่ธรรมดาเพิ่นนี่ เอ้ย พุ่นน่ะแล่นมาตั้งแต่ปากทางพุ่นน่ะพี่น้อง อุ้ย <laughs> มันไอ้บ่รู้ว่าหมาบ่สงสัยว่า ว่ามันหมาขึ้นรถเนาะเบิ่งทรงเพิ่นนี่ นึ้ยแบ เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาอีกเด้อแบ <laughs> นี่ เดี๋ยวกินยาอีกเด้อ ไป บาดนี่ ไปเบิ่งไอ้สองตัวนั่นยังขังอยู่ไอ้สองตัวนั่นน่ะแบเอ้า ไอ้สองตัวนั่นยังขังอยู่ข้างล่างหุ่นแบปะไปเปิดมันไป เร็ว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  <laughs> เออ จอนเป็นบางครั้ง <laughs> ถ้ามาคลิปเกกอะกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ จอนเป็นบางครั้ง